สายกินสายทำอาหารใครๆก็พูดถึงแต่ไก่วิงสต็อป วันนี้ก็เลยมาแจกสูตรให้ไปทำกัน รับรองถูกปากแน่นอน ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยหมักไก่กันก่อนค่ะ ใส่อกไก่ลงในภาชนะ โรยด้วยพริกไทยป่น ปาปริก้าป่น เกลือป่นเสริมไอโอดีน และโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เคล้าให้เข้ากัน หมักพักไว้ จากนั้นเทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในโถปั่น ปั่นพอละเอียด เทลงในไก่ที่หมักไว้ คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งชิ้น เสร็จแล้ววางไก่ที่เคล้าส่วนผสมลงในหม้อทอดไร้น้ำมัน จนกระทั่งสุกเหลืองกรอบ รับประทานคู่กับซอสโยเกิร์ตที่ทำง่ายๆ เพียงใส่โยเกิร์ตลงในภาชนะ ตามด้วยหอมแดงสับ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะไก่ทอดวิงสต๊อป ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์และเลมอนหั่นเสี้ยว กรอบอร่อยถูกใจใช้โกกินะคะ